ก็เกิดเป็นดราม่าที่สะท้านไปทั่วประเทศกันอีกแล้ว เมื่ออินฟลูเอนเซอร์และยูทูบเบอร์ชื่อดังในบ้านเรา โดนชาวเน็ตถล่มยับหลังจากไปยืนถอดเสื้อเต้นอยู่บนรถ ตรงจุดแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็มีการตีข่าวและออกอากาศกันข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว แถมสื่อจากประเทศญี่ปุ่นเองก็ได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าวุ่นวายกันทั้งคืนเลยล่ะครับ และในวันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนได้ฟังกันว่าไอ้เรื่องราวสุดวายป่วนในครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จนถึงปัจจุบัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วล่ะก็นั่งลง Take a Zeat แล้วไปฟังกันเลยดีกว่าครับ โดยเหตุการณ์ดราม่าทั้งหมดเนี่ย เริ่มต้นมาจากแจ็คแปปโฮยูทูบเบอร์สายตลก และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตาม YouTube กว่า8ล้าน6แสนคน และมีจุดเด่นจากการพูดจากวนโอยและชอบแกล้งผู้คน และเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดดราม่าก็คือ เมื่อเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอระหว่างที่เดินทางไปเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น โดยเนื้อหาในคลิปนั้นแจ็คแปปโฮได้มีการทำคอนเทนต์ด้วยการปีนขึ้นบนหลังคารถ ซึ่งน่าจะเป็นรถที่เช่ามา จากนั้นก็ถอดเสื้อแล้วก็ยืนเต้นอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อลอสัน ซึ่งเป็นสาขาที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศ เพราะมีฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิที่เป็นสัญลักษณ์และแลนด์มาร์คสำคัญอันดับต้นๆสำหรับนักท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่น หลังจากเผยแพร่คลิปดังกล่าวออกไป แน่นอนว่ามันก็ทำให้เกิดเป็นเสียงวิจารณ์ในแง่ลบ และดราม่าอย่างรุนแรงทันที ชาวเน็ตจำนวนมากมองพฤติกรรมนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม และไม่เคารพกฎระเบียบท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสังคมเงียบสงบ มีระเบียบและให้ความสำคัญกับเรื่องมารยาทสาธารณะ หลายคนเนี่ยก็แสดงความกังวลว่าการกระทำเช่นนี้อาจทำให้ภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวไทยดูแย่ในสายตาของชาวญี่ปุ่น เนื่องจากจุดชมวิวร้านลอสันหน้าภูเขาไฟฟูจิแห่งนี้เนี่ยเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และเคยเกิดปัญหาในนักท่องเที่ยวต่างชาติ และคนญี่ปุ่นไม่พอใจมาแล้วอยู่หลายต่อหลายครั้ง และถ้าหากใครติดตามข่าวสารจากประเทศญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิด ทุกคนก็จะรู้กันดีว่าช่วงนี้เนี่ยประเทศญี่ปุ่นกำลังเจอกระแสนักท่องเที่ยวยูทูบเบอร์และก็สตรีมเมอร์สายเรื้อนจอมป่วนมากมาย ที่เข้ามาทำคอนเทนต์สร้างความวุ่นวาย และความเดือดร้อนให้กับผู้คนในท้องถิ่นติดต่อกันมาแล้วหลายปี ไม่ว่าจะเป็นตัวตึงของเราอย่างจอห์นนี่โซมาลีหรือว่าคนอื่นๆอีกมากมายก็ตามจนมาทำให้ชาวญี่ปุ่นบางส่วนเนี่ยเริ่มจะไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยว หรือมีท่าทีรังเกียจไปแล้วด้วยซ้ำดังนั้นคอมเมนต์จากชาวเน็ตหลายฝ่ายก็วิจารณ์ว่าไอสิ่งที่ยูทูบเบอร์ไทยทำเนี่ยมันดูไม่เท่หรือว่าน่ารักเลยสักนิด เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของคนไทยที่ไปเที่ยวหลังจากนี้ได้พร้อมกับตั้งคำถามถึงความเหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่แจ็คแปปโฮซึ่งถือเป็นหนึ่งในบุคคลที่ติดตามวัยรุ่นและเหล่าเด็กๆเป็นจำนวนมาก บางคอมเมนต์ยังบอกว่าสิ่งที่ทำนั้นส่งผลกระทบต่อมุมมองในวงกว้างทำให้คนไทยคนอื่นๆถูกมองในแง่ลบแบบเหมารวมไปเลยก็มี อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ชาวเน็ตรู้สึกไม่พอใจกันหนักกว่าเดิม ก็คือท่าทีและการตอบกลับคอมเมนต์ของเจ้าตัวเอง เพราะว่าแจ็คแปปโฮได้เข้ามาตอบโต้คอมเมนต์ชาวเน็ตในลักษณะที่ท้าทายและไม่ยอมรับคำตักเตือนใดๆจากใครเลย พูดตามภาษาชาวทวิตก็คือมาตอบกลับได้แบบ fierce มาก ทั้งยังมีการพาดพิงไปยังประเทศอื่น เช่นว่าเขาจะรู้หรอว่าผมเป็นคนไทย ไม่ก็ตั้งคำถามต่อว่าทำไมกูไปทำที่อินเดียได้วะ มึงรักคนญี่ปุ่นมากกว่าคนอินเดียหรอ แบ่งชนชั้นวรรณะหรอวะ ไม่ก็ตอบกลับคอมเมนต์ว่าให้บอกไปว่าผมเป็นคนอินเดีย และถามกลับว่าเขาจะรู้ผมเป็นคนไทยแหม่ตอนนี้ก็รู้กันหมดแล้วไหมล่ะ นี่จึงทำให้ชาวเน็ตยิ่งพากันเข้ามาถล่มที่ใต้โพสต์ของเจ้าตัวอย่างต่อเนื่องทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่มันรุนแรงอยู่แล้วก็ถูกยกระดับให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม พร้อมกันนั้นเนี่ยก็มีเหล่าดารายูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้กันอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเดือดกันหลายฝ่ายเลยล่ะครับ ชาติอื่นๆที่มาป่วนแบบเราเนี่ยยังล้อกันแทบตาย แต่พอเป็นคนในบ้านเราเองทำแบบนี้มันก็รู้สึกขายหน้าขึ้นมาจริงๆเหล่าดาราและผู้มีชื่อเสียงหลายคน ไม่ว่าจะเป็นน้องพลอยพิกกับพลอย บีมเซนเซ อาจารย์เฉลิมชัยรวมถึงเพจชื่อดังต่างๆ มากมายที่พูดถึงประเด็นนี้กันอย่างต่อเนื่อง อย่างน้องพลอยเนี่ยก็พูดในเชิงว่า ตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับปัญหา over-tourism หนักมาก จนคนท้องถิ่นเดือดร้อน ทั้งเรื่องมารยาทและการรบกวนพื้นที่สาธารณะ หลายเมืองต้องออกกฎเข้มปิดจุดถ่ายรูปหรือปรับเงิน เพราะนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่ทำตัวเหมือนสถานที่เป็นบ้านของตัวเอง เธอยกตัวอย่างคลิปที่หลายคนมองว่าตลกแต่จริงๆสะท้อนถึงพฤติกรรมของคนญี่ปุ่นที่เบื่อหน่าย และเริ่มมองนักท่องเที่ยวรวมถึงคนไทยในแง่ลบ ไอ้เรื่องที่ดูเล็กน้อยอย่างการปีนรถเล่น ในสายตาคนพื้นที่คือการไม่เคารพกฎทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนและทำให้ภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวเสียไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อมีคนเตือนกลับถูกล้อเลียน ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ดูแย่ลง เธอจึงอยากให้เขาเนี่ยเพียงแค่เคารพคนพื้นที่คนอื่น เหมือนที่เราอยากให้คนอื่นเคารพบ้านเรา เที่ยวให้สนุกได้แต่ต้องไม่ลืมว่าทุกการกระทำสะท้อนถึงคนไทยไปทั้งประเทศในสายตาคนนอก ทางด้านของบีมเซนเซก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน โดยเธอบอกว่าเหนื่อยเมื่อต้องเห็นพฤติกรรมแบบนี้ ทั้งที่ตัวเองทำคอนเทนต์เพื่อสันติภาพมานานเป็น10 ปี แต่กลับต้องมานั่งตอบคำถามว่านี่คนไทยหรอ ซึ่งเธอเองก็เข้าใจนะว่าทุกประเทศล้วนมีคนที่ทำไม่ดีกันทั้งนั้น แต่ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องทำตามกันไป โดยเฉพาะคนที่มีอายุและผู้ติดตามหลักล้าน เพราะการกระทำเดียวอาจทำให้คนอื่นถูกเหมารวมว่าคนไทยเป็นแบบนี้หรอ จนเธอเองก็รู้สึกอายและพูดไม่ออกด้วยและแม้แต่อาจารย์เฉลิมชัยศิลปินแห่งชาติก็ออกมาจวกยับด้วยเช่นเดียวกัน โดยระบุชัดเจนว่าไม่ว่าจะไปต่างประเทศในฐานะนักแสดง ศิลปินหรือว่าแค่คนไทยคนหนึ่งก็ถือเป็นตัวแทนของประเทศไทยในทันที การกระทำในที่สาธารณะจึงมีผล2ด้าน 1 คือทำให้ชาติดูดีขึ้น หรือไม่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องอับอายเขาย้ำว่าคนไทยต้องมีรสนิยมและความงามในระดับสากล จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องให้บ้านเมืองดูดี ไม่ใช่ทำพฤติกรรมที่มันย่ำแย่หรือไร้รสนิยมจนต่างชาติเห็นแล้วดูถูกว่าเป็นคนบ้านนอก ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาเนี่ยไม่พอใจอย่างหนัก เพราะมันทำลายภาพลักษณ์ของประเทศโดยตรง ซึ่งนี่คือบางส่วนเท่านั้น เพราะยังมีคนดังอีกหลายคนที่ออกมา call out และไม่พอใจกับพฤติกรรมของเจ้าตัวเป็นอย่างมาก และในขณะเดียวกัน ทางฝั่งภรรยาของแจ็คแปปโฮก็โพสต์ชัดเจนเหตุของตัวเอง โดยบอกว่าไม่ได้จะปกป้องใคร นอกจากปกป้องตัวเองและลูก เธอเผยว่าพยายามจะห้ามแล้ว แต่เขาไม่ฟัง ทั้งที่มีลูกแล้วก็ยังไม่คิดหน้าคิดหลัง เธอรู้เรื่องคลิปตั้งแต่แรกและขอให้ลบ แต่เขาก็ไม่ยอมลบ พร้อมกับยอมรับตรงๆว่า ตอนนี้อยู่ในจุดที่ใครเตือนไม่ได้จริงๆ เธอยังอธิบายถึงโมเมนต์ที่หลายคนเห็นว่าเธอยิ้มในคลิป ว่าความจริงเธอทำตัวไม่ถูก เพราะกำลังยุ่งอยู่กับลูกที่เพิ่งเปลี่ยนผ้าอ้อมเสร็จ และต้องเตรียมวิ่งตามลูกที่กำลังจะวิ่งไปหาพ่อ เลยดูเหมือนยิ้มกลบเกลื่อน ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยสร้างความลำบากใจให้กับเธอไม่น้อย แต่โพสต์นี้ของเธอก็ถูกชาวเน็ตบางส่วนวิจารณ์เหมือนกัน เพราะมีคนแคปภาพคลิปประเด็นดังกล่าว และเห็นว่าภรรยาของแจ็คแปปโฮนั้น เมื่อเจ้าตัวกำลังหยิบกล้องมาถ่ายอยู่ทั้งที่ตัวเองอ้างว่าห้ามแล้ว ชาวเน็ตตั้งคำถามต่อว่านี่คือห้ามจริงแล้วหรอ ห้ามกันแบบใดทำไมถึงยังยิ้มหน้าระรื่นได้ขนาดนี้กันท่ามกลางกระแสโจมตีที่กำลังลุกลามขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านแจ็คแปปโฮก็โพสต์อีกครั้ง ยืนยันเสียงแข็งว่าจะไม่ลบคลิป เขาบอกว่าการไม่ลบไม่ใช่การดื้อ แต่เป็นการยอมรับความผิดพลาด เขาอยากแก้ไขไม่ได้ต้องการทำเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น เพราะประกาศว่าผมน้อมรับทุกคำด่าทว่าหลายคนก็อดตั้งคำถามต่อไปไม่ได้ว่า เหตุผลจริงๆ ที่ไม่ยอมลบคลิปเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับยอดวิวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และยอด engage รายได้ด้วยหรือเปล่าและในเวลาไม่นานจากสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นดราม่าโซเชียล มันกลับค่อยๆ ขยายวงกว้าง จนกลายเป็นเรื่องระดับประเทศ เมื่อสื่อญี่ปุ่นหยิบประเด็นนี้ไปลงข่าวพร้อมกับพาดหัวไว้อย่างตรงไปตรงมาว่ายูทูบเบอร์ไทยเต้นบนหลังคารถหน้าภูเขาไฟฟูจิ สร้างความวุ่นวายในญี่ปุ่น พร้อมทั้งแปะป้ายความอับอายของประเทศไทยทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นภาพจำใหม่ของคนไทยในสายตาต่างชาติแบบไม่ได้ตั้งใจฝั่งชาวเน็ตไทยเองก็ลุกขึ้นมาอย่างจริงจัง บางเพจถึงขั้นพิมพ์ภาษาญี่ปุ่น ส่งเรื่องให้ตำรวจจังหวัดยามาชิ ผ่านทาง X พร้อมแนบคลิปเต็มเพื่อขอให้ตรวจสอบ โดยอ้างบทกฎหมายญี่ปุ่นเกี่ยวกับการรบกวนพื้นที่สาธารณะ ซึ่งโทษหนักสุดอาจถึงขั้นจำคุก 2 ปี หรือปรับ 1 ล้านเยน ขณะเดียวกันก็มีคนอีกจำนวนมาก เข้าไปขอโทษสถานทูตญี่ปุ่นแทนคนไทย และขอให้มีมาตรการเด็ดขาด เช่นการระงับวีซ่า หรือสั่งห้ามเข้าประเทศถาวรไปเลยก็มีต่อมาคลิปเจ้าปัญหาที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ จู่ๆก็ได้หายไปจากเพจของแจ็คแปปโฮ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเป็นคนลบคลิปเองหรือว่าโดน report จนปลิวไปแล้วกันแน่ ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเองก็ออกพูดเช่นกัน เตือนว่าการไปต่างประเทศต้องเคารพกฎหมายและก็ประเพณีของเขา การกระทำที่ไม่เหมาะสมย่อมสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของชาติ เสียงของสังคมแตกเป็นสองทาง บางคนอยากเห็นการลงโทษให้หนักเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ บางคนกลับมองว่านี่เป็นเรื่องเล็กเกินไปที่จะต้องบานปลายมาขนาดนี้หรือเปล่า ทั้งหมดนี้เนี่ยจึงไม่ใช่แค่คลิปสนุก แต่เป็นอีกครั้งที่พฤติกรรมคนดัง กลายเป็นตัวจุดประกาย และตอกย้ำประวัติด้านพฤติกรรมในอดีตของแจ็ค ไม่ว่าจะเป็นคลิปแกล้งคนด้วยประทัดปลอมเมื่อตอนปี 2561 คลิปเป่าแตรวงตอนจับใบดำใบแดงในปี 2564 หรือข่าวที่เจ้าตัวปีนขึ้นไปเดินบนโต๊ะอาหารในร้านอาหารญี่ปุ่นจนกลายเป็นดราม่ามาแล้วครั้งหนึ่งหลังจากนั้นผ่านไปอีกไม่กี่วันดูเหมือนเจ้าตัวจะไม่ได้ผลกระทบกับเรื่องที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่เพราะยังออกมาโพสต์คลิปต่อได้ตามปกติแถมยังเป็นคลิปที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังยืนไถฟีดซึ่งเต็มไปด้วยข่าวของตัวเองอีกด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่ ดูจากโพสต์อื่นๆถัดมาก็จะเห็นได้ชัดว่า เจ้าตัวเนี่ยก็ยังคงแฮปปี้กับการท่องเที่ยว มีการลงคลิปวิ่งแข่งกับลูกชาย ลงคลิปแนะนำไอติมตู้ในละแวกที่พัก และล่าสุดตอน 01:40 น.วันที่ 19 ก็ได้มีการโพสต์คลิปที่ตัวเองกำลังนั่งสมาธิที่สร้างความงุนงงให้กับชาวเน็ตพอสมควรแถมล่าสุดเจ้าตัวก็ถูกเพจ I Love Japan Thailand ขุดคลิปอื่นขึ้นมาอีก ซึ่งเป็นคลิปที่ถ่ายก่อนหน้าคลิปดราม่าไม่กี่วัน โดยเห็นชัดเจนเลยว่าแจ็คแปปโฮกำลังเปิดซันรูฟบนทางด่วนญี่ปุ่น และโผล่หัวขึ้นไปเหนือหลังคารถ แถมยังอุ้มลูกให้โผล่ขึ้นไปด้วย เพราะเจอรถ Google Map ถึงจะเป็นคลิปสั้นๆแค่ครึ่งนาที แต่มันก็มากพอที่ทำให้คนที่อยู่ญี่ปุ่นมานาน ถึงกับถอนหายใจ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การทำคอนเทนต์เท่านั้น แต่เป็นการทำผิดกฎหมายแบบครบชุด และเสี่ยงอันตรายมากอีกด้วย เพราะว่าในญี่ปุ่นเด็กเล็กจะต้องอยู่ในคาร์ซีทตลอดเวลา และทุกคนจะต้องคาดเข็มขัด โดยเฉพาะทางด่วนที่ตำรวจคุมเข้ม ดังนั้นการยื่นตัวออกไปนอกตัวรถแบบนี้ที่แจ็คแปปโฮทำในคลิป ถือเป็นพฤติกรรมขับขี่ที่อันตรายตามกฎหมายทันที และถ้าเกิดมีการถ่ายคลิประหว่างขับขี่ก็อาจเข้าข่ายการใช้มือถืออย่างผิดกฎหมายอีกด้วย โดยโทษพื้นฐานเริ่มต้นตั้งแต่การปรับหลายหมื่นเยนยันความผิดทางอาญาถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา คลิปนี้เนี่ยกลายเป็นเชื้อไฟใหม่เพราะมันสะท้อนนิสัยที่ไม่เคารพกฎของบ้านเมืองเขาอย่างชัดเจน และยิ่งมีเด็กอยู่ในเหตุการณ์ก็ยิ่งถูกวิจารณ์ว่าทำตัวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับลูกแบบเต็มๆหลายคนเลยเรียกร้องให้ลบคลิปก่อนจะบานปลายไปถึงสื่อญี่ปุ่นอีกระลอก ทั้งหมดนี้เนี่ยยิ่งตอกย้ำว่าเรื่องที่เขาคิดว่าไม่มีอะไรในบ้านเรากลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ในประเทศที่เคร่งครัดเรื่องของกฎระเบียบและกฎหมาย และคอนเทนต์เพียงไม่กี่วินาทีแบบนี้อาจจะกลายภาพจำใหม่ที่ทำให้คนญี่ปุ่นมองคนไทยแย่ลงเรื่อยๆได้ง่ายๆนั่นเองล่ะครับและเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมคลิปต่อไปของพวกเรา Take a Zeat จะเป็นอะไรกดซับกันเอาไว้เรามารอติดตามกันได้เลยนะครับ